สวัสดีค่ะ จะพามาดูวิธีการทำขนมทองพับกันนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือแป้งมัน สองร้อย กรัมค่ะ แป้งสาลี หกสิบ กรัม เกลือป่น แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมกะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัม กะทิเราจะเติมไปทีละนิดนะคะ จะไม่ใส่ทีเดียวค่ะ เราจะใช้เป็นหัวกะทิเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ที่ตีตีให้เข้ากันเลยค่ะ พอแป้งได้ที่แล้วเราก็ตักแป้งใส่ในถ้วยเลยค่ะ หลังจากนั้นก็โรยงาดำ แล้วก็คนให้เข้ากับแป้งค่ะ จากนั้นก็เตรียมแม่พิมพ์ แล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ดแม่พิมพ์ให้สะอาดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็หยอดแป้งลงไปในแม่พิมพ์เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาแม่พิมพ์แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งให้มันสุก แบบนี้ก็ได้สีสวยแล้วค่ะ แล้วเราก็พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
จังหวัดสงขลานะคะ ก็คือแกงส้มปลากระพงใส่ไหลบัวค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็จะเตรียมวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีปลากระพงขาว ไหลบัว พริกแกงส้มใต้ น้ำตาลปี๊บ ใบมะกรูด กะปิ น้ำเปล่า น้ำปลา และน้ำมะขามเปียกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงส้มใต้ลงไปนะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากับน้ำจนน้ำเดือดนะคะ พอคนให้เข้ากับน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ ต่อด้วยกะปิแล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลานะคะ ตั้งรอให้น้ำเดือด รอจนน้ำตาลปี๊บละลายในน้ำจนหมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกตามลงไปนะคะ แล้วก็ตั้งรอให้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่ไหลบัวตามลงไปนะคะ และหลังจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากับน้ำนะคะ แล้วรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้น้ำเดือด ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำปลากระพงขาวนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นำปลากระพงขาวใส่ลงไป จัดเรียงในหม้อให้สวยงามนะคะ แล้วก็รออีกสักพัก แล้วก็นำขึ้นมารับประทานอาหารได้เลยค่ะ
ขนมบุหงาบูดะ หรือขนมดอกลำเจียก เป็นขนมพื้นเมืองชื่อดังของจังหวัดสตูล บุหงา แปลว่าดอกไม้ ปูดะ แปลว่าดอกลำเจียกหรือดอกเตยทะเล ขั้นตอนการทำขนมบุหงาบูดะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำไส้มะพร้าว เทน้ำตาลและเกลือลงในมะพร้าวขูด
站在那世界的中央，
แล้วผสมจนเข้ากัน
轮椅却
ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไป
一丝流淌，
ผสมให้เข้ากัน
忙碌将时间都占满，
เปิดไฟอ่อน คั่วหรือผัดจนมะพร้าวแห้ง
孤单它却肆意的讲，看着那熟悉又陌生脸庞，难过在夜里静静疯长。
ค่อยๆผัดจนมะพร้าวแห้งแบบนี้ค่ะ
时光匆匆都忙，无人懂
สีม่วงผสมน้ำอัญชันวิธีการทำก็เช่นเดียวกับใบเตย
我伤，一路流浪，心无处安放。
ขั้นตอนที่สองทำในส่วนของแป้ง
都说家是温暖的港，
ผสมน้ำกับเกลือแล้วค่อยๆเทผสมลงในแป้ง
能治愈所有的忧伤。可我害怕父母为我心伤，只能独自默默隐藏。
แล้วนวดกับน้ำจนเข้ากันดี แป้งที่ได้จะไม่แห้งไม่เปียกแต่จะชื้นๆหน่อย
回家的路近在前方，
ตั้งกระทะไฟอ่อน เอาแป้งใส่กระชอน ร่อนแป้งลงบนกระทะบางๆ
心却忐忑，
นำไส้ที่เตรียมไว้ตักลงบนแผ่นแป้ง
不敢前往。
รอจนแป้งร่อนจากกระทะก็พับได้เลย
整理情绪，调整好模样，只盼能让
ก่อนจะทำแผ่นใหม่ก็ปัดแป้งที่เหลือออกจากกระทะให้หมดก่อน
他们不都说家
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทานสดใหม่ ทำแล้วทานเลย จะอร่อยกว่าเก็บไว้นานนะคะ เป็นขนมโบราณที่หาทานยาก ลองทำดูนะคะ
พัทลุงบ้าน
สาคูข้าวโพดกะทิสด วัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำมีดังนี้ ข้าวโพด น้ำตาล กะทิ สาคู และกระทะค่ะ ขั้นตอนในการทำ ขั้นตอนแรกนะคะ เติมน้ำลงไปในกระทะรอจนน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วนะคะ ให้เติมสาคูลงไปแล้วคนตลอดเวลาจนกว่าสาคูจะสุกค่ะ สาคูเริ่มสุกแล้วนะคะ ให้เติมน้ำตาลทรายลงไป ความหวานตามใจชอบได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เติมข้าวโพดลงไปได้เลยค่ะ ในขณะที่รอสาคูสุก เราจะมาทำน้ำกะทิกันนะคะ โดยการเติมเกลือลงไปในน้ำกะทิค่ะ สาคูสุกแล้วให้ตักใส่ภาชนะได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำกะทิลงไป เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ